สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในเรื่องของ word form นะคะ แต่เราจะเน้นในเรื่องของ noun form นะคะ word form นะคะคือรูปแบบของคำในภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 4 อย่างด้วยกันนะคะ นั่นก็คือจะอยู่ในรูปของ verb นะคะ หรือว่าอยู่ในรูปของ noun adjective นะคะ adverb นะคะ มีทั้งหมด 4 รูปแบบในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึง noun form นะคะว่าถ้าเป็นรูปนามเนี่ยนะคะคำที่เราสังเกตว่ามันจะอยู่ในรูปของ noun form เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ นั่นก็คือเราจะสังเกตไปที่ suffix นะคะ suffix คือคำเติมท้ายนะคะคำเติมท้ายเนี่ยที่บ่งชี้ว่าเป็นคำนามมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้มีเยอะมากเลยนะคะ หลักๆแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะมัน รูปแบบของคำเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 อันใช่ไหมคะ คือถ้าเกิดว่ามันมี คำที่เติมท้ายพวกนี้นะคะ เราจะสามารถคาดเดาว่าคำนั้นเนี่ยเป็นคำนามนะคะ พอเรารู้ว่ามันเป็นคำนามแล้วเนี่ยเราจะใช้มันได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ใช้ได้อย่างง่ายขึ้นเวลาเราทำข้อสอบหรือเวลาเขียนอะไรเงี้ยนะคะ จะช่วยให้เราใช้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะคำแรกนะคะ ถ้าลงท้ายด้วย tion นะคะ พวกนี้เนี่ยนะคะจะทำหน้าที่เป็นคำนามนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดเป็น tion นะคะ อย่างเช่นคำนี้ค่ะ education นะคะ education ก็คือการศึกษานะคะ หรือว่า information นะคะ information ก็คือข้อมูลนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ยพอลงท้ายด้วย tion เนี่ยจะเป็นคำนาม หรือถ้าเกิดว่าเป็น sion นะคะ ก็จะเป็นทำหน้าที่เป็นคำนามเหมือนกันนะคะ เช่น television นะคะ television ก็คือทีวีนะคะ หรือว่า dom นะคะ dom นะคะ ก็จะทำหน้าที่เป็นคำนามเหมือนกัน เช่น freedom นะคะ freedom ก็คืออิสรภาพนะคะ หรือว่า boredom นะคะ ก็คือแบบความเบื่อหน่าย ก็ได้นะคะ คำต่อไป ism นะคะ ism นะคะ อย่างเช่นว่า tourism นะคะ tourism นะคะ ก็คือแปลว่าการท่องเที่ยวนะคะ ลงท้ายด้วย ism แบบนี้นะคะ นี่ลงท้ายด้วย dom นะคะ หรือว่า ity นะคะ ก็อย่างเช่น ability นะคะ ability นะคะ ity มีความสามารถนะคะ หรือว่า facility นะคะ facility ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวก คำนี้นะคะ ก็คือจะเป็นคำนามนะคะ ถ้าลงท้ายด้วยคำพวกนี้นะคะ ยังไม่จบนะคะ มีอีกนะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นลงท้ายด้วย hood นะคะ hood นะคะ ก็จะเป็น คำนามเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น neighborhood นะคะ neighborhood ก็คือแปลว่ากลุ่มเพื่อนบ้านย่านอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะทำหน้าที่เป็นคำนามนะคะ หรือว่า Boyhood นะคะ boyhood ก็คือแปลว่าวัยเด็กนะคะ หรือจะลงท้ายด้วย ment นะคะ อย่างเช่น entertainment entertainment นะคะ ก็คือความบันเทิงนะคะ หรือว่า argument นะคะ ข้อโต้แย้งนะคะ หรือลงท้ายด้วย ness นะคะ happiness ความสุขนะคะ loneliness นะคะ ความเหงานะคะ ลงท้ายด้วย tory ก็เช่นกันนะคะ เป็นคำนามนะคะ อย่างเช่น inventory นะคะ inventory ก็คือสินค้าอะไรเงี้ยค่ะสินค้าคงคลังนะคะ หรือว่า victory นะคะ victory ก็คือชัยชนะ ลงท้ายด้วย ist นะคะ ก็คือ artist นะคะ artist นะคะ ศิลปิน แบบนี้เป็นต้น ทีนี้นะคะไปดูอีกนะคะ หรือลงท้ายด้วยพวก er นะคะ er ก็จะเป็น er นะคะ อย่างเช่น manager นะคะ ผู้จัดการนะคะ lawyer นะคะ ทนายความ ลงท้ายด้วย or นะคะ ก็คือเป็นแบบ investor นะคะ investor ก็คือแบบนักลงทุนนะคะ หรือว่า doctor doctor ก็คือเป็นคุณหมอนะคะ ลงท้ายด้วย ee นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวก o r e e พวกนี้มันจะแสดงเกี่ยวกับเป็นบุคคลนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกพวกเนี้ยก็คือจะเป็นบุคคลเหมือนกันนะคะนะคะ ee นะคะ ก็อย่างเช่น employee นะคะ employee ก็คือลูกจ้างนะคะ หรือว่าจะแบบลงท้ายด้วย i c i n a n นะคะ ก็จะเป็นอย่างเช่น magician นะคะ นักมายากลนะ พวกเนี้ยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น politician นะคะ นักการเมืองก็ได้นะคะ ลงท้ายด้วย a n c e นะคะ importance นะคะ importance นะคะ ance นะคะ จะกลายเป็นความสำคัญนะคะ หรือว่า performance นะคะ performance อย่างนี้นะคะ ก็คือแปลว่าสมรรถภาพ En นะคะ ลงท้ายด้วย ence นะคะ อย่างเช่น patient นะคะความอดทนนะคะ หรือว่า confident ความมั่นใจ ลงท้ายด้วย cy นะคะ cy ก็จะเป็นอย่างเช่น democracy นะคะ democracy ก็คือแปลว่าประชาธิปไตยนะคะ ลงท้ายด้วย age นะคะ marriage นะคะ ก็คือการแต่งงานนะคะ ลงท้ายด้วย iship นะคะ ship นะคะ เช่น friendship ความมิตรภาพนะคะ leadership นะคะ ก็คือความเป็นผู้นำ ลงท้ายด้วย logy นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกสาขาวิชาแล้วนะคะ อย่างเช่น biology นะคะ biology ก็คือแบบชีววิทยานะคะ ต่อไปนะคะ ics นะคะ ลงท้ายด้วย ics ก็อย่างเช่น ก็คือเป็นวิชาอยู่นะคะ mathematics นะคะ ก็คือ mathematics นะคะ ก็คือแบบว่าคณิตศาสตร์ หรือว่า physics นะคะ ก็คือ physics ure ure นะคะ อย่างเช่น pleasure นะคะ pleasure ก็คือความพอใจ ลงท้ายด้วย th นะคะ อย่างเช่น death ความตายนะคะ strength นะคะ ก็คือความแข็งแรง ลงท้ายด้วย graphy นะคะ ก็อย่างเช่น biography นะคะ biography นะคะ biography ก็คือชีวประวัตินะคะ ลงท้ายด้วย ry นะคะ ก็อาจจะเป็น slavery นะคะ slavery ก็คือแบบการเป็นทาสอะไรเงี้ย เป็นต้นนะคะ หรือจะเป็นพวกแบบ industry นะคะ อุตสาหกรรม อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ คือคำพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดมันลงท้ายด้วยตัวพวกนี้ มันมักที่จะมันบ่งชี้ว่าคำคำนั้นน่ะจะเป็นคำนามนะคะ ics นะคะ ure th นะคะ graphy ry พวกนี้นะคะ เนี่ยพวกนี้ทั้งหมดเลยนะคะนะคะ ก็ลองไปทบทวนกันดูนะคะ โอเคค่ะ พอเรารู้แล้วนะคะว่า เอ๊ะ คำนี้มันทำหน้าที่เป็นคำนามเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยใช้มันได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์อย่างเช่นเคยนะคะ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ